พวกเจ้าทั้งนายไพร่จงจำไว้ ถ้าเจ้าแพ้ก็ยอมทอดตัวตายในสมรภูมิ อย่าหวนกลับคืนมาอยุธยาอีก เพราะชะตาเจ้า จะถึงคาดคาตะแลงแกงดังออกยามีชื่อผู้นี้
ร้อนแสบเลยนะเนี่ย
ร้อนมากเหรอ ร้อนที่เหี้ย
<laughs> สวัสดีครับพบกับผมบีบีกวินและตอนนี้ผมก็อยู่ที่กรุงหงสาวดีอะไม่ใช่ และตอนนี้ผมอยู่ที่มิวซิม Event BBGUN Kanchanaburi สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจุดเด่นของมิวซิมนี้ก็คือสถานที่ในการจัดนะครับ ซึ่งเป็นกองถ่ายทำหนังของภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งจะมีฉากตั้งแต่กรุงหงสาวดี อโยธยา และจนไปถึงหมู่บ้านชาวจีนที่เขาเอาไว้ถ่ายหนังนะครับ และก็แน่นอนครับเมื่อเราไปปิ้วๆกันที่นั่นแล้วก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตี้ของผมนั้นเป็นตี้ชายฉกรรจ์ใจเกเรเป็นหลัก
Nice.
โดยในเกมมันก็จะแบ่งเป็นสองทีมนะครับ ทีม A และทีม B โดยทีม A จะใช้เทปสีเขียวและแต่งตัวธีมลายพรางเป็นหลัก และทีม B จะใช้เทปสีเหลืองและแต่งตัวอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช้ธีมลายพรางและแน่นอนครับพวกผมอยู่ทีม A นั่นเอง โดยจุดเกิดของผมนั้นก็คือวัดมอญที่อยู่ในหนัง ซึ่งเป็นจุดที่องค์ดำใช้ในการฝึกวิชาฟาร์มปั๊มเวลนั่นเองนะครับพอดูดีๆแล้วพวกผมก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาทางการทหารให้ชนกลุ่มน้อยแถวตามชายแดน แต่เมื่อถึงจุดแตกหักแล้วก็ต้องลงมาช่วยรบด้วยนั่นเองโดยภารกิจของเรานั้นก็คือเขายึดจุดเกิดของทีม B แต่โดยจำนวนที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยทำให้พวกผมนั้นไม่กล้าเข้าตีแบบตรงๆนะครับ ซึ่งหลังจากที่ประชุมกันแล้วนะครับ ก็เลยมีอยู่สองแผนเป็นหลัก ซึ่งก็คือแผน A เข้าตีจากทางด้านทิศตะวันตก หรือจะอ้อมไปตามแนวกำแพงและหาจุดที่ไม่มีกำแพงทางด้านทิศตะวันตก และเข้าตีจากทางด้านหลังของข้าศึกพอดีนะครับ มาในส่วนของแผนที่สองนั่นคือแผน B ก็คือจะอ้อมไปทางทิศตะวันออกโดยจะผ่านป่าและเดินไปตามแนวกำแพงนะครับ โดยทางทิศตะวันออกของแมปนะครับจะมีหมู่บ้านจีนอยู่ซึ่งพวกเราจะทำการยึดที่นั่นแล้วค่อยๆลุกคืบไปทางทิศตะวันตกนะครับ ซึ่งถึงแม้แผนนี้จะดูเหมือนเดินไกลซะหน่อยแต่ดูเหมือนจะ safe กว่านะครับ พวกผมก็เลยใช้แผน B แทนนะครับ
เฮ้ยนี่มันพวกมอญเนี่ย เห็นป่ะสรุปว่าเราเป็นพม่าจริงด้วยไง
สุดท้ายเราก็เป็นมอน
พวกมอญเลยสัตว์พวกพวกมอญ ไอ้เหี้ย
กำลังเข้าที่ตั้งเปลี่ยน ถึงจุดเกิด
อ้อมมาไกลอยู่นะเนี่ย
ใช่ พยายามออกซ้ายดีกว่าพี่ ไปได้ป่ะพี่
ไม่แน่ใจ ต้องไปฝั่งนู้นวะจะไม่มีทางให้ไปอ่ะ
ใช่ไหม มันเลียดได้นะพี่ ปืนมันยิงไม่ถึง
ฮะ
ปืนมันยิงไม่ถึง เขาเขาพยายามเจรจาไม่ให้ขึ้นกำแพงกันอยู่เมื่อกี้
เราต้องเดิน
ไปฝั่งนู้น ซึ่งอาจจะต้องไปฝั่งนู้นเดินอีก
แล้วก็ตรงยาวเลยใช่ปะ
จ้ะ
โอเค
ต้องตีคนเดียวนะ ไอ้เหี้ยเอ็นลงนิ้วโป้งยังไม่ดีเลย ตอนกระเป๋าวางไหนเนี่ย แล้วกระเป๋าวางไหน โอเค
แล้วผมลองเดินไปดูก่อนนะพี่
แล้วก็หลังจากที่ผมเดินทางไกลมาอย่างยาวนาน ก็มาถึงจุดจุดหนึ่งนะครับที่เป็นบริเวณหน้าทางเข้าใหญ่นะครับ ซึ่งผมได้พบการปะทะกันทั้งบนกำแพงแล้วก็ตรงบริเวณรอบนอกนะครับเลยทำให้ต้องส่งทีมสเกลออกไปตรวจสอบนะครับว่าข้างหน้านั้นเป็นยังไง ใช่พวกเราหรือเปล่าหรือว่ายังไง เพราะมีบางส่วนของทีม A นะครับนั่งรถแล้วไปลงที่หมู่บ้านจีนก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกันเลยต้องตรวจเช็คก่อนนะครับว่าใช่พวกเราหรือเปล่า
เรียกว่าล่ามพม่า
ลาม
<laughs>
หนุกดีว่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทำแต่แลนด์นะแบบไม่จริงสลับ
เอาไปไหนตรงนั้นเหรอ
ใช่พี่เนี่ยเห็นเนินไหม เข้าไปปุ๊บไม่มี กำแพงหายกำแพงหาย
มูฟเมนต์ หนึ่งนาฬิกา
พี่โอ
ฮะฮะ
มาที่มาที่สองนาฬิกา มูฟเมนต์ที่สองนาฬิกา พี่โอไม่เห็นเหรอ
พี่โอเป็นไงบ้างพี่ โอเคไหม พี่มินพี่มินตรงถนนตรงถนน ลาดตระเวนลาดตระเวน ถัดจากศาลากลางน้ำอ่ะ
ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ฝั่งไหนกันบ้าง ก็เลยพยายามตั้งแนวรับไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ดูอีกทีนึงนะว่าจะบุกไปทางไหนได้บ้างนะครับ
ระวังรถกระบะนะเขามาถ่ายรูป ที่เหลือด้านหน้าด้านหน้าตามเพชรตามเพชร กำลังตามไป
สองนาฬิกา ตรงไหนพี่
ไปตรงนู้น
ระวังระวัง สิบสองนาฬิกาสิบสองนาฬิกา คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกัน คุ้มกันตี้ตรงสะพานทีเขาเล็งอยู่เขาเล็งอยู่ Contact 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 เขาหลบพุ่มไม้หน้าเราเลยพุ่มไม้ดำอ่ะ สองคนสองคน พุ่มไม้ดำหน้าเรา ออกหนึ่งออกหนึ่งสวยพี่ สวยสวยสวย ทางซ้ายพี่ทางซ้ายเข้าได้แล้ว ได้
คนอ่ะไม่รู้ว่าทีมเราเปล่า
ฮะ
ฝั่งนู้นเลย
เออพี่เห็นอยู่
พี่พี่ดูพี่ไปยืนเราบอกพี่เห็น silhouette คนยืนอยู่เนี่ยสองคน
เฮ้ยใต้สะพานใช่ไหม
เห็นปะ ไม่ไม่นู่นเลยไปอีกดูดีๆ ตรงช่องตรงกลางอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ดูนะพี่
เออเห็นเห็นเห็น
สองคน friendly ปะ
สอบถามสอบถามใต้สะพานหันหน้าไปทางขวานะครับผมเห็นคนยืนอยู่สองคนใช่พวกเราเปล่าครับ โอเคพูดด้วยกัน โอเคขอบคุณครับ ล้อซ้ายนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่
เออ
ร้อนจริง
ร้อนจริง อยู่ข้างหน้านะ
อืมไปดูดิ ไปกัน
แนวหลังกำลังเดินไปพี่ โอเคโอเค โคตรร้อนเลย
แล้วไม่คนอยู่ตรงนี้นานเท่าไหร่ ตายกัน ผมว่าเราต้องเทเทวัดแล้วมั้ง
เทครัวเข้าวัดไหมพี่ตายเป็นตายอ่ะเพราะตรงนี้เราตายแน่
แล้วเดินตามตามถนนไปเขายิงโดนไหม ถนนไหนนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ถึงนะโอเค
ไม่ถูกพี่
ถนนดีกว่า
โอเค อ้อมต่อนะ
อ้อมคันดินนี้ก็ได้
อ่ะ
ไปก่อนไหวปะ เดินก็ได้ไม่ต้องวิ่งหรอก
บอกบอกฝั่งนี้ไหม
เขาน่าจะ
พี่พี่เราอ้อมดีกว่าขึ้นถนนแล้วเดินตามคันดินไป
ขึ้นถนนนู้นเหรอ
เออไปพี่
ยิงไม่โดนหรอกไปได้เลย ไปด้านเนี้ยเดินตัดตรงไปเลย เดินตัดตรงไปด้านนู้นไปยิงไม่ถึง เดี๋ยวไอ้เขาก็ไม่ดี
ระวังนะพี่ เชี่ยเจ็บข้อเท้าใช่ไหม
ก็หลังจากปะทะกันไปนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามก็ทำการล่นถอยไป แต่พวกผมไม่ไหวแล้วนะฮะ ร้อนเกินเกินไปนะฮะ ก็ตอนนี้ก็เลยวางแผนกันว่าจะยึดวัดให้ได้ก่อนนะครับ แต่ก่อนจะยึดวัดก็ถอนตัวไปแล้วสองสามคนนะครับ อากาศร้อนเกินนะครับ
ไปเลยไปเลย ไหวเปล่า
ไป
โอเคนะ
ขอตามไปดีกว่า ใครกดวอลทิ้งไว้ครับ โอ้ ไม้ไม้เกี่ยวไม้เกี่ยวพี่ โอ้โอ้โอ้ ไอเชี่ยหนามปะเนี่ย โอ้ย คณะเขียว
เจดีพวกเรา
เจดีพวกเรา
ลาแอนเคลียร์นั่นใครครับนั่นใครครับ นั่นใครครับนั่นใครครับ
อะไรนะสายเขียว
รับทราบขอตำแหน่งด้วย
ผมเปิดวอลนะ
ไม่มีหน้าไหวเลย
ระวังต้นไม้นะพี่ หนาม
หนามหนามหนามเกี่ยวกระจุยเลย
เออ
พวกใครใส่ชุดผ้ายืดอะเละเลย
ใช่เนี่ย
ลองดิลองดิลองดิ
พี่พิมพ์ระวัง
เอามีดไหม เอามีดไหมนิว
เปิดตีก็ได้
ไปเลย
ระวังระวังกำแพงนะระวังกำแพงนะมีคนโผล่มาได้นะเมื่อกี้มีคนโผล่มาระวังด้วย เข้ามาเลย แค่เป็นคนเอาโรเดอร์เข้ามา
เสร็จแล้ว
โอเคไหมไหวกันไหม
พักมาแล้วพี่ พี่ขึ้น
โอเคครับสุดท้ายแล้วก็ตีไม่ไหวนะครับเนื่องจากอากาศร้อนเกินไปนะครับแถมทางผู้จัดบอกว่าตอนนี้เบรกเกมแล้วนะครับแล้วจะมีต่ออีกทีตอนรอบบ่ายแต่พวกผมไม่ไหวแล้วนะฮะแดดอุณหภูมิ สี่สิบสี่ องศาอย่างนี้ไม่ไหวจริงๆครับ <laughs> ก็เลยขอถอนตัวแล้วก็จบงานไปครับก็จบไปสำหรับเอ่อมิวซิมที่กาญจนบุรีเนี่ยของของพวกผมในครั้งนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์แชร์กดแชร์แต่ถ้าเกิดว่าแคร์ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ